วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Minecraft และในคลิปนี้เราจะมาทายกันว่าบล็อกไหนจะหนักกว่ากัน เริ่มด่านแรกเลยระหว่างหินกับบล็อกทองเนี่ย อันไหนหนักกว่ากัน
คิดว่าน่าจะเป็นบล็อกทองนะตามหลักฟิสิกส์อะนะ
ตามหลักฟิสิกส์โอเคขุดเลย
<laughs>
โอ้ เป็นทองจริงด้วยที่หนักกว่า
ไม่แง
และคิดว่าไอ้ไม้เนี่ยกับไอ้ sea lantern เนี่ยอะไรหนักกว่ากัน
น่าจะอันนี้น่าจะไม้น่าจะไม้น่าจะหนักกว่า
โอ้ย sea lantern หนักกว่า ดินกับ netherrack อะไรหนักกว่า
อันนี้คิดว่า netherrack นะเพราะว่ามันไม่มีอยู่ในโลกไงล่ะ <laughs> อ่ะ
โอ้เท่ากันนะครับ
อันนี้คือ
บล็อกมอส อันนี้บล็อกมอสกับ soul sand
บล็อก บล็อกมอส เฮ้ยมันเท่ากันไหมเนี่ย <laughs> อันนี้คิดว่า soul sand นะเพราะว่ามอสน่าจะไม่มีน้ำหนักด้วยซ้ำมั้ง
โอ
เอ้ย้
soul sand หนักกว่า
ถู ก
ระหว่างโซนาริเลียกับใบไม้อะไรจะหนักกว่ากัน
แน่นอนว่าผมมันต้องหนักกว่าใบไม้เว้ย
โอ้โซนาริเลียหนักกว่าใบไม้ โอ้ยลงไปแล้ว สรุปก็คือโซนาริเลียหนักกว่าทุกบล็อกที่เราเล่นกันมานะครับผม
ฮะ